เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Mitsu EX ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ
รถมิตซู EX หลังยกระบบแอร์ คันนี้เลือกใช้น้ำยาแอร์ R13CA ของเคลียร์นะครับ น้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่น แอร์เย็นตัดต่อปกตินะครับ ยกระบบแอร์ใหม่ คอมแอร์ใหม่ สายพานใหม่นะครับ แอร์ตัด พัดลมหยุด คอมทำงานนะครับ เปลี่ยนสายน้ำยาแอร์ให้ใหม่นะ เส้นที่ออกจากคอม เข้าแผงแอร์นะครับ แอร์ตัดนะครับ คอมทำงาน ก็เปลี่ยนสายน้ำยาแอร์ออกจากคอมนะครับ เข้าแผงแอร์ให้ใหม่ คอมทำงานนะครับ แอร์ตัด ความร้อนแอร์อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ แอร์ตัดนะครับ อุณหภูมิรอบรถตอนนี้อยู่ที่ 30 นะฮะ รถจอดในร่ม ในรถแอร์เย็นได้อยู่ 6 องศา 7 องศานะครับ 7 องศานะครับ แอร์ตัดต่อปกติ ช่างจากการประกอบแผงด้านล่างนะครับ เดี๋ยวจะได้ออกไปเช็คภายนอกครับ
เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Mitsu EX นะคะ คันนี้ยกระบบแอร์นะคะ อุณหภูมิภายในรถนะคะ ก็อยู่ที่ 7 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 36 องศานะคะ ขึ้นมาที่ 8 แล้วนะคะ ค่าความร้อนก็อยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ก็จะมีตัวคอมแอร์นะคะ ที่อยู่ด้านล่างตรงนั้นนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีแผงแอร์ที่อยู่ด้านหน้านะคะ แผงแอร์ก็จะอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ พร้อมกับ dryer นะคะ แล้วก็ตู้แอร์พร้อม expansion valve นะคะ แล้วก็จะมีสายน้ำยาแอร์นะคะ สายกลางนะคะ 1 เส้นนะคะ สายใหญ่อีก 1 เส้นนะคะ พร้อมตัดนะคะ แล้วก็จะมีตัวลูกยาง O-ring ตามข้อต่อต่างๆนะคะ ที่เราเปลี่ยนให้นะคะ ทุกข้อต่อนะคะ ตัวลูกยาง O-ring เราก็รับประกันให้ 1 ปีนะคะ แล้วก็จะมีตัวสวิตช์ pressure นะคะ รถ Mitsu EX นะคะ ตอนนี้อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 6 องศานะคะ 7 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 29 องศานะคะ เราเดินเบา test กันอยู่นะคะ คันนี้นะคะ ยกตัวคอนโซลนะคะ คอนโซลก็ประกอบเรียบร้อยนะคะ รถ Mitsu EX นะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำก่อนส่งงานลูกค้าค่ะ
แล้วก็ ในส่วนของวิทยุกระจายใบอนุญาตภายในปี
รถ Mitsu EX นะครับ
2500 เมษายน 2565 ก็จำเป็นที่จะต้องเป็น
เข้าตรวจเช็คระบบแอร์
วิทยุที่เรียกว่า 67 อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการซึ่ง
ตรวจ
ผมคิดว่า
วัดค่า แรงดันน้ำยาแอร์นะฮะ
สิ่งที่สาธารณะเอง ก็จะพิจารณาว่าจำเป็น
มี แรงดันน้ำยาแอร์นะฮะมีแรงดันน้ำยาแอร์
ต้อง มีการหนึ่งก็คือ สองก็คือ ผมคิดว่า
ลองเปิดแอร์ครับ
ปกครองครับอันนี้ก็เป็นกระบวนการที่ ท่านประธานกสทชเองก็เป็นที่ดี
คอมไม่ลงนะคอมไม่ทำงาน
ได้ ใน
คอมไม่ทำงานนะครับ พัดลมทำงานปกติทั้งสองตัวปิดแอร์ ปิดแอร์พัดลมหยุดนะ AC สามารถสั่งงานพัดลมได้ แต่คอมแอร์ไม่ทำงาน
ก็จะเป็นสิ่งที่ดี จริงๆแล้วเนี่ย ความเป็นไปได้ ก็ ดี
เปิด AC ครับ
ในประเทศไทยที่
คอมทำงานนะครับเครื่องยนต์เร่ง แต่คอมไม่ทำงานนะครับ คอมไม่ทำงาน อุณหภูมิรายงานไว้นะครับที่ 32 มีสัญญาณ รูปเบรกนะฮะโชว์ ก็ เดี๋ยวจะทำระบบแอร์ก่อนนะฮะ รถใช้งานมาแล้วนะ430016 430,000 16 กิโลครับ โอเคนะครับสัญญาณไฟออก แต่ดัง เช็คการทำงานภายในรถก่อนนะครับ
ใหม่ๆที่มันไปไกลไม่ริมไม่แต่งแต่กำแพงนี้
ได้นะครับวิทยุฟังได้
เขาต้อง กฎหมาย
ไฟหรี่ออกนะครับ
เดียวกัน รวมกลุ่มเดียวกัน
ไฟหรี่ออก นะฮะ ไฟฉุกเฉินทำงาน เปิดแอร์นี่ลมไม่ออกเลยนะครับ เดี๋ยวขอเช็คเบื้องต้นก่อนเนาะว่าพัดลม เสียหรือว่าระบบมีปัญหาไหมนะฮะเดี๋ยวจะเอาพัดลมมาลองเสียบเลย ไฟหรี่ที่คันเกียร์ออกนะครับ ลองเอามอเตอร์พัดลมตัวใหม่มาใส่นะฮะเดี๋ยวลองเปิด 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ มอเตอร์พัดลมดีนะฮะ ก็ทำให้ลมออก ถ้ามอเตอร์พัดลมเสียก็คือตัวที่อยู่ในรถ นะครับอันนี้เราเช็คดูละมอเตอร์ดีไฟดี นะครับ ตัวเสียก็คือเมื่อกี้เปิดไม่ออกเนาะอันนี้เป็นตัวใหม่อ่ะเอาแกะปลั๊กก่อน ขอดูอันนี้ test เรียบร้อย นะฮะอ่ะโอเคนี่ของใหม่ นี่ก็เป็นอะไหล่แท้นะฮะ ตรง part ตรงรุ่นเลยนะฮะ ของมิซูนะฮะตัวนี้ของมิซูเลย เพราะว่าเราเสนออะไหล่มาตรฐานนะครับคันนี้ ครับ รถมิซู EX นะฮะถ่ายน้ำยาออกมาก็สีดำๆคล้ำๆอ่ะ นะ ฮะ ดำเลยนะฮะเนี่ย เดี๋ยวเราจะยกระบบแอร์นะครับคันนี้เพราะว่า ระบบมีปัญหานะครับ เนี่ย
และสื่อนะคะหรือแม้แต่ความช่วยเหลือในช่วงในจุดโลกนะคะช่วยงานสื่อต่างๆเนี่ยนำไปสู่การแสดงความเห็นได้ง่ายขึ้น
คิดอยู่แล้วนะครับว่ารูปแบบรายการของเราเนี่ยมันจะต้องไปเน้นในเรื่องของข่าวสาร
รถ Mitsu EX นะคะ ยกตัวคอนโซลออกมานะคะ
เขาบอกว่ามีที่อู่ซ่อม BM อะครับ ที่นอกจาก อู่นี้แล้วมันมีตรงไหนอีกอู่หนึ่งนะครับ
สามแยกไป สามแยกไปยังมี
ตู้แอร์ของรถ Mitsu EX นะคะ สภาพเปลือกตู้แอร์ก็จะมีฝุ่นนะคะ ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวช่างจะได้ทำการถอดออกมานะคะ ออกมาแล้วนะคะ ตัวตู้แอร์ของรถ Mitsu EX นะคะ รถ Mitsu EX นะคะ หลังจากที่เรายกตัวคอนโซลแล้วก็ถอดตัวตู้แอร์ออกไปนะคะ เราก็จะดูดฝุ่นทำความสะอาดภายในรถให้นะคะ เปลือกตู้แอร์ของรถ Mitsu EX นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ล้างทำความสะอาดให้นะคะ เซตอะไหล่เก่าของรถ Mitsu EX นะคะ คันนี้ภายในระบบค่อนข้างดำนะคะ ก็จะมีตัวแผงแอร์นะคะ ที่คีบเริ่มล้มนะคะ แล้วก็มีการกระแทกมานะคะ โดนกระแทกมานะคะ ภายในระบบก็จะค่อนข้างดำนะคะ นี่นะคะ ก็จะเห็นชัดเจนเลยนะคะ ว่าตัวคีบนะคะ ก็เริ่มล้มนะคะ ส่วนตัวด้านล่างนี้ก็โดนกระแทกมานะคะ ทำให้เสียรูปไปแล้วนะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวคอมแอร์นะคะที่ไม่มีกำลังอัดนะคะ แล้วก็ภายในระบบนะคะ น้ำมันค่อนข้างดำนะคะ ก็น้ำมันดำก็จะวิ่งไปตามสายเส้นนี้นะคะ ผ่านสวิตช์ pressure ตัวนี้นะคะ ที่จะสั่งงาน พัดลมนะคะ พัดลมไฟฟ้านะคะ นี่นะคะ เราก็จะเห็นน้ำมันดำๆนะคะ จากสายเส้นนี้นะคะ ก็จะไปเข้าที่แผงนะคะ แล้วก็จะเข้าที่แผงตรงช่องนี้นะคะ แล้วก็น้ำมันดำก็จะวิ่งเต็มระบบภายในแผงเลยนะคะ ก็จะผ่านตัวกรองน้ำยาแอร์นะคะ ก็จะผ่านตัวกรองน้ำยาแอร์ตัวนี้นะคะ แล้วก็ไปเข้าที่ตัว expansion valve นะคะ ตัว expansion valve นะคะ ก็จะมีน้ำมันดำเลยนะคะ ตัว expansion valve นะคะ ก็จะวิ่งเข้าภายในตู้แอร์นะคะ แล้วก็จะวนกลับมาที่คอมเหมือนเดิมนะคะ มันก็จะวิ่งอยู่แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะว่าขาเข้า จาก expansion valve นะคะ ก็จะดำเลยนะคะ แล้วก็ออกจากตู้นะคะ ไปเข้าคอมแอร์นะคะ ระบบก็จะวนแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะได้จัดการเปลี่ยนตัวอะไหล่ใหม่ให้นะคะ มีสายกลางสายใหญ่ด้วยนะคะ เพราะว่าระบบน้ำมันดำๆวิ่งทั่วระบบเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัว พัดลม blower นะคะ ที่อยู่ภายในรถนะคะ ตัวนี้ก็เสียแล้วนะคะ เนื่องจากหมดอายุการใช้งานนะคะ แล้วก็ตัวนี้เคยเปลี่ยนมาแล้วนะคะ เพราะว่าตัวที่ใส่อยู่นะคะ ไม่ใช่ของตรงรุ่นนะคะ ไม่ใช่ของแท้จากศูนย์นะคะ เซตอะไหล่ของรถ Mitsu EX นะคะ คันนี้ยกระบบแอร์นะคะ มีทั้งหมด 14 รายการนะคะ ก็จะมีตัวคอมแอร์นะคะ แล้วก็จะมีตัวแผงแอร์นะคะ พร้อมกับตัว dryer นะคะ แล้วก็สายน้ำยาแอร์นะคะ สายใหญ่แล้วก็สายกลางนะคะ แล้วก็จะมีตัวลูกยาง O-ring ที่เปลี่ยนให้ทุกข้อต่อนะคะ ตัวลูกยาง O-ring แล้วก็รับประกันให้ 1 ปีนะคะ แล้วก็ตัว expansion valve แล้วก็ตัว switch pressure นะคะ ที่ใช้สั่งงานพัดลมไฟฟ้าแล้วก็คอมแอร์นะคะ แล้วก็จะมีตัวกรองแอร์นะคะ กรองแอร์เราก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานโปรเทคนะคะ สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวสายพานใหม่นะคะ เพราะตัวของเก่าก็ร่องเริ่มลึก สายเริ่มแตกนะคะ แล้วก็จะมีพัดลม blower นะคะ หรือว่าพัดลมที่อยู่ในรถนะคะ ตัวนี้เราก็เลือกใช้ อะไหล่มาตรฐานอะไหล่แท้ของ Mitsubishi นะคะ แล้วก็จะมีตู้แอร์ตู้ใหม่นะคะ ที่เราเช็ครั่วอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตู้แอร์ที่เช็ครั่วกันนะคะ
เช็ครั่วตู้แอร์ใหม่ของรถ Mitsu EX นะคะ ก่อนจะประกอบลงรถนะคะ ก็ต้องเช็ครั่วหรือว่า QC ให้แน่ใจนะคะ ตู้แอร์ใหม่ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวให้ช่างประกอบลงรถค่ะ
คันนี้นะคะมีล้างระบบด้วยนะคะ ล้างระบบภายในแป๊บน้ำยาแอร์นะคะ เพราะว่าใช้ตัวของเดิมนะคะ ทั้งหมดนี้คือเซตอะไหล่ของรถ Mitsu EX นะคะ
ประกอบเรียบร้อยนะคะ ตู้แอร์ของรถ Mitsu EX นะคะ ประกอบลงเปลือกตู้แอร์ให้เรียบร้อย ตัวฟองน้ำนะคะ ต่างๆนะคะ ก็จัดการเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะคะ ตัวกรองแอร์ด้านในนะคะ ก็เปลี่ยนตัวใหม่ให้เรียบร้อย เดี๋ยวช่างได้ยกประกอบขึ้นรถนะคะ ประกอบลงรถ
รถ Mitsu EX นะคะ หลังจากที่เราติดตั้งตู้แอร์เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ยกตัวคอนโซลขึ้นมาประกอบกันนะคะ นี่นะคะ ยกตัวคอนโซลขึ้น รถนะคะ ของรถ Mitsu EX นะคะ
ไป ไป
ละไว้
คอมแอร์ใหม่ของรถ Mitsu EX นะคะ
เตรียมไปทำธุระอย่าง กัน คุยลูกค้าคิดมา
เดี๋ยวเราจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะคะ
เป็นกาแฟที่เขาชงไว้เอาช้อนชง
ตัวนี้
บะหมี่กินแล้วพี่
เป็นน้ำมันคอมที่เทออกมาจากคอมนะคะส่วนตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เราจะเท
อันนี้นะลองอย่างเงี้ย ลองอย่างเงี้ย
เติมใหม่เข้าไปนะคะ
วันนี้เรา
เราก็จะเติมตรงตามสเปคเลยนะคะ
คอกาแฟ เนี่ย กาแฟอย่างผมไม่นะ เขากำไปอ่ะ เขามีแก้วเขาก็ชงของเพื่อนอ่ะ เขย่าเขย่าเทลงมาทุกคนก็ต้องมาเหลียวอ่ะ แล้ว เขาอยากคนที่จะไปกินกาแฟ รสชาติก็ดีนะ แต่ตัว
สายน้ำยาแอร์ของรถ Mitsu EX นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ล้างทำความสะอาดทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะ
ตรวจเช็คแล้วก็เติมน้ำให้เรียบร้อยนะครับ